แม่ค้าอยู่ร้านบ่น้อนี่เนาะแม่ค้านี่เนาะแม่ค้าแม่ค้าแม่ค้า <laughs> อ้ามื้อนี้ครึมๆเด้แม่ค้า
อืม
มื้อนี้ครึ้มคักขนาดเจ้าขายก๋วยเตี๋ยวบ่มื้อนี้แม่ค้า
ใช่
ขายอยู่ติ
เจ้าบ่รู้จักหน้าฝนหน้าร้อนหน้าหยังเนาะเจ้าเนาะ
เอ้า
ก็ครึ้มจั่งซี้ล่ะหน้าฝนเนาะ
ติ
เออ
แม่ค้า <laughs> มีโอวัลตินบ่แม่ค้า <laughs> ยามมื้อเช้ากินโอวัลตินแซ่บๆแหมเนาะ
จ่ายสดเด้
<laughs> ฮะ
จ่ายสด
เออจ่ายสดก็ได้เอ้าก็เคยเซ็นเจ้าติ
บ่เคยเซ็นกินฟรีเจ้ากินแต่ฟรีอย่างเดียวเลย
ฮ้วย เออเจ้าก็ได้เนาะ
อืม
แซ่บๆเด้อแซ่บ โอ้ยจะได้กินง่ายบ่น้อท่าโดนแล้วเนาะเรียงของ แล้วนานแล้วแท้น้อเนาะ โอ้ยเนาะ แม่ค้า
ท่าแป๊บหนึ่งเด้อ
มันหลายแป๊บแล้วเดะนี่
โอ้ข้อยจัดร้านบ่ได้แล้วแหม
เอ้า
เออ
ลูกค้ามาแล้วสิให้ลูกค้าท่าจั่งซี้
ก็ต้องท่าจั่งซี้ล่ะเออ
เอ้า
แป๊บหนึ่ง จัดร้านบ่แล้วข้อยเฮ็ดบ่ได้แหล้ว เจ้าก็ได้
ข้อย โอ๊ยข้อยบ่อยากกินแล้วล่ะ <laughs>
ท่าบ่ได้ก็ไปไป ไปไป
โอ๊ย หาก
เจ้าสิเอาแก้ว แก้วหนึ่งติ
เออ อิหยัง อิหยังนั่นน่ะ
กาแฟแก้วหนึ่งโอวัลตินแก้วหนึ่ง
คือแก้วน้อยแท้
อ๋อ
ข้อยมีเงินอยู่
เจ้าว่าเจ้าสิซิมแม่นหรือ เจ้ามักซิม
บ่ซิมมื้อนี้ข้อยกินแท้ๆเลยล่ะมื้อนี้ข้อยกินแท้ๆกินคักกินแน่กิน ตั่ว
เออ
โอ้ย
หยอกซื่อดอก
ฮ้วย
ฮ้วย
แซ่บๆเด้อ แซ่บๆเด้อแม่ค้าเด้อ
เจ้าแซ่บส่ำใดเดี๋ยวนี้
แซ่บในสามโลกพู้นแหล้ว
แซ่บส่ำข้อยก็บ่ได้แหล้ว
เหรอ
เอาหวานอยู่บ่
เอ้าจักหน่อย เออหวานมัน กลมกล่อม ตั่ว
ไปซิมก่อนได้บ่นี่
ได้ เจ้าซิมให้ลูกค้าเจ้าซุคนบ่ล่ะ
บ่แหล้วเฉพาะคนพิเศษตั่ว
โอ๊ยข้อยเป็นคนพิเศษติ
ลูกค้าพิเศษน่ะ พิเศษน่ะแหม
ฮะ
คนพิเศษน่ะ เด็กพิเศษ
ฮ้วย ข้อยบ่แม่นพิเศษแบบนั้น ออทิสติกติเจ้านี่หาว่าข้อยเด้อเจ้าเด้อ จ่ายเงินซะบ่หือบ่จ่ายซะบ่หือ เออ
เอาหลายก็ได้ เคี้ยวก็อยู่นั่นล่ะ
ให้แก้วพร้อมติ
บ่แล้วก็ให้เอามาคืนตั่วเนาะ
<laughs> อุ้ยไม่กล้ากันเลยนะเอ้าแม่ค้า ยี่สิบบาทเหรอ
ฮะ
ฮะ
ข้อยว่าข้อยสิบอกเจ้าว่าข้อยขึ้นแล้ว
ฮะ เจ้าขึ้นเตี๋ยเฮ็ดจังไดล่ะเหรอ
เออข่อยขึ้น
ไปไปสั่นไป ขึ้นจังไหน
เอาขึ้นแหม
เออ
ขึ้นราคาแหม
เป็นเท่าไหร่ล่ะ
เอาจะคิดอีหยังนี่
<laughs>
ทะลึ่งแล้วทะลึ่งแล้ว